ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ ก่อนเข้าห้องเรียน คุณครูก็จะแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักกับห้องน้ำและการใช้ห้องน้ำที่ถูกต้อง นะคะ การใช้ห้องน้ำเราต้องช่วยกันรักษาดูแลความสะอาดด้วยหลังจากการใช้และรวมทั้งทำความสะอาด ร่างกายของเรามือไม้ที่เราสัมผัส สิ่งต่างๆในห้องน้ำให้สะอาดนะคะโดยเฉพาะยุคนี้เป็นยุคโควิดเด็กๆจะต้องล้างมือบ่อยๆนะคะ สิ่งแรกที่คุณครูจะแนะนำก็คืออ่างล้างมือนะคะ อันนี้คือ อ่างล้างมือนะคะ อ่างล้างมือ เมื่อเราใช้งานเสร็จทุกอย่างเราก็จะมาจบที่อ่างล้างมือ ประตูแรก เดี๋ยวนะคะจะสั่ง ประตูแรกนะคะอันนี้เป็นที่ ปัสสาวะนะคะปัสสาวะของเด็กผู้ชายผู้หญิงไม่ใช้นะคะเราไม่ใช้ตรงนี้ ผู้ชายเขาจะยืนปัสสาวะนะคะหรือยืนฉี่นั่นเองเมื่อเด็กๆปัสสาวะเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็จะต้องเปิดน้ำทิ้งนะคะ ล้างรางให้สะอาด นะคะอันนี้คือน้ำที่เราจะใช้เปิดนะคะ ทุกครั้งที่เราใช้ห้องน้ำเราจะต้อง ล้าง ที่ขับถ่ายของเราให้สะอาด รวมทั้งไปที่ล้างมือด้วย นะคะ คุณครูปิดไม่สนิทต้องปิดให้สนิทหันกลับมามองนะคะว่าน้ำเรายังเหลือใช้อยู่หรือเปล่านะคะ ต่อไปค่ะอันนี้เป็นที่ปัสสาวะและอุจจาระก็ได้นะคะสำหรับเด็กผู้หญิง ปัสสาวะเราจะไม่ใช้ตรงนี้นะคะเราจะมาใช้โถชักโครก นะคะ มีสองที่นะคะสองฝั่งเมื่อเราใช้เสร็จแล้ว เราก็ต้องมีการ กด น้ำชำระล้างโถส้วมนะคะ ให้สะอาด ค่ะ เรามีสองที่นะคะ วัตถุประสงค์ในการใช้เหมือนกัน นะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆตะกี้คุณครูก็แนะนำว่าอ่างล้างมือใช่ไหมคะ อันนี้อ่างล้างมือเด็กๆก็ต้องใช้ สบู่นะคะคุณครูจัดเตรียมไว้ให้มีทั้ง สบู่ก้อนและก็สบู่เหลวนะคะเด็กๆเลือกใช้ได้ตามต้องการ ล้างมือ7ขั้นตอนให้สะอาดนะคะ ล้างมือให้สะอาดเรามีขั้นตอนในการล้างมือให้เด็กๆดูด้วย นะคะ แล้วก็ เราก็เปิดน้ำล้างมือ อย่าลืมทุกครั้งเราต้องปิดน้ำให้สนิทดูแลช่วยกันประหยัดน้ำ ประหยัดไฟด้วยนะคะ อันนี้คือวิธีการใช้ห้องน้ำที่ถูกต้อง หลังจากเด็กๆขับถ่ายแล้ว เราจะต้อง ชำระล้าง โถส้วมของเรา แล้วก็จบด้วยการล้างมือฟอกสบู่ ให้สะอาดนะคะ โอเคค่ะ ไปเจอกันในคลิปต่อไปค่ะในห้องเรียนนะคะสวัสดีค่ะ